สวัสดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับหรือผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับถ้ายังไม่เคยผูกดวงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยได้ไพ่ สองถ้วยนะครับใบไพ่สองถ้วยนะฮะใบที่สองครับ ได้ไพ่ ทำไมเดือนนี้มีแต่ไพ่ถ้วยนะครับได้ไพ่สามถ้วยนะครับ ใบที่สามครับได้ไพ่ สามไม้ นะครับได้ไพ่สามไม้ แล้วก็ใบที่สี่ครับได้ The Magician นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เดือนสิงหาคมนี้เนี่ย สถานการณ์ในเรื่องของ วิถีชีวิตของตัวท่านนะครับก็ใบแรกนะครับได้ไพ่ สองถ้วยนะครับได้ไพ่สองถ้วยนะไพ่ใบนี้สื่อถึง ตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้รับ ความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนหรือถ้าเป็นโลกของการทำงานเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะได้ทำงานกับคนที่ท่านมีความรู้สึกพึงพอใจถูกใจนะครับหรือบางคนเนี่ย คือคือรอบเนี้ย คนโสดนะผมดูว่ามันมันมีโอกาสเรื่องของการสร้างสัมพันธ์กับ เพื่อนฝูงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบคนที่เราสนใจคนที่ ชาวสิงห์เนี่ยมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันแล้วเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับชาวสิงห์นะครับฉะนั้นเนี่ยขอทายแถมเพิ่มเข้าไปแล้วกันว่าชาวสิงห์ถ้ายังโสดนะครับในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกับคนที่เรามองแอบมองกันอยู่หรือว่าสนใจมองกันอยู่ช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่โสดนะมันก็หมายความว่าชาวสิงห์ในห้วงเวลาสิงหาคมนี้เนี่ยจะได้ทำงานกับคนที่เรามีความ มีความผูกพันและรู้สึกดีก็คือ ถ้าได้ทำงานหรือใครที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยการเรียนหรือการทำงานเนี่ยถ้ามันมีการทำกิจกรรมกลุ่มหรือมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเนี่ยเราจะได้ อยู่กับคนที่มีเคมีเข้าเข้ากับเราอ่ะเออคือคือเรื่องความเข้ากันได้นี่มันก็เป็นเรื่องพูดยากนะบางทีเจอคนดีๆแต่ว่า มันไม่เข้ากับเราอ่ะก็มีนะฮะแล้วไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีนะแต่ว่ามันเข้ากันได้ ได้ไม่กลมกลืนนะฮะใบที่สามนะครับได้ไพ่เออใบที่สองนะครับได้ไพ่ สองถ้วยหมายถึงอะไรครับ เออสามถ้วยฮะเมื่อกี้สองถ้วยนะสามถ้วยเนี่ยหมายถึงการเฉลิมฉลองครับดูแล้วมีไพ่เฉลิมฉลองนะเอ่อชาวสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่ได้เฉลิมฉลองทั้งกับคนที่เรามีความผูกพันเพื่อนร่วมงานนะมีแนวโน้มที่จะเฉลิมฉลองในเรื่องของการ สำเร็จสำเร็จสิ่งสิ่งอะไรก็ตามที่เราคาดหวังแล้วก็ มุ่งหวังเอาไว้ในเดือนนี้น่าจะสำเร็จถ้าเป็นเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อการเข้าถึงเป้าหมายในเรื่องของการทำงานเช่นถ้าคุณเป็นฝ่ายขายเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับ ผลตอบแทนที่ตั้งเป้าไว้เช่นยอดขายถึงนะครับปิดการขายได้นะครับถ้าเป็น คนทำงานสายราชการพวกเนี้ย ก็ อาจจะมีเกณฑ์การเลี้ยงแสดงความยินดีกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย ชาวสิงห์มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับ คนหลายๆฝ่ายนะเพราะว่ามีไพ่สามไม้นะไพ่สามไม้ก็คือการ การที่เราเนี่ยเห็นไหมครับจากรูปภาพก็คือพยายามที่จะออกมองไปข้างหน้าแล้วก็เตรียมไป สานสัมพันธ์ หรือติดต่อธุรกิจนะครับสร้างความมั่นคงในอาชีพการงานเติบโตขึ้นโดย ความหมายของสามไม้เนี่ยตัวท่านเองอาจจะต้องมีการติดต่อประสานงานมากกว่าหนึ่งฝ่ายนะครับอาจจะถ้าตามหน้าไพ่ก็สามฝ่ายอะนะมีการติดต่อกับผู้คนหรือกลุ่มคนมากกว่าสามฝ่ายนะครับก็สามฝ่ายเช่น เอ่อเป็นตัวกลางระหว่างเจ้านายเป็นตัวกลางระหว่างผู้บริหาร ลูกค้าอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นสายราชการก็ อาจจะได้ไปอบรมอ่ะนะได้ไปอบรมได้ไปประชุมวิชาการอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะทีนี้ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยได้ The Magician นะครับ The Magician เนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวท่านเองจะต้องใช้ความรู้ความสามารถต่างๆเนี่ยรู้จักประยุกต์ใช้เพื่อทำให้เกิดผลสำเร็จ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของตนเองนะครับ The Magician เนี่ย ดูแล้ว เออมันมีสามไม้ด้วยนะมันมีสามไม้มี Magician เนี่ยดีไม่ดีคุณอาจจะชาวสิงห์ตรงเนี้ยในเดือนสิงหาคมนะ อาจจะได้ทำงานในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนอ่ะเป็นงานแปลกๆใหม่ๆเป็นงานที่เราแบบ อืมผมยกตัวอย่างแล้วกันนะเอาเป็นว่าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งว่า เฮ้ยตำแหน่งงานตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่งานตรงเนี้ยมันขาดเราจะ ทำยังไงให้งานมันเดินต่อไปได้ตัวคุณก็อาจจะโดนเอ่อเรียกใช้หรือโดน อาจจะเป็นด้วยความจำเป็นก็ได้อาสาสมัครเข้ามาทำอะไรพวกนี้ทั้งที่ตัวเราเองก็ยังไม่มีองค์ความรู้พื้นฐานตรงนี้มากนักแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดรวมไปถึงเนี่ยเดือนเนี่ยมัน มันมีในเรื่องของการ ทำงานกับคนที่เราถูกจริตด้วยมีความถูกใจมีเคมีคอลที่เข้ากันเนี่ยพอทำงานเป็นทีมปุ๊บเนี่ยเดือนนี้ชาวสิงห์ที่มาชมคลิปนี้นะ ผมทายไว้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานแบบที่ตัวเองอาจจะไม่ได้คาดคิดอ่ะไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ค่อยได้ตั้งใจมากเนี่ยดันจะประสบความสำเร็จนะ เออจริงๆนะฮะจากจากหน้าไพ่อ่ะ แล้วก็มันจะเป็นความสำเร็จที่จะมาจากการประสานงานความร่วมมือกับคนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยครับคือ ถ้าสมมตินะสมมุติว่าชาวสิงห์เนี่ย โดนได้รับมอบหมายทำงานในบางอย่างที่เราไม่ถนัด คุณลองไปถามเพื่อนๆที่เรามีความสนิทคุ้นเคยอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันมีการติดต่อกับคน สองสาม ฝ่ายขึ้นไปไงมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับทายว่าประสบความสำเร็จเติบโตดีนะครับแล้วก็แก้ปัญหาได้นะฮะ แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนรอบข้างนะฮะ เอ่อสำหรับ จับเพิ่มแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ชาวสิงห์นะควรจะขอความร่วมมือหรืออาจจะได้เกี่ยวข้องนะครับได้เกี่ยวข้องได้มีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ อ่าขอขยับไพ่นิดนึงนะครับ ได้แก่ ไพ่ใบนี้นะครับได้ไพ่ เก็บเลยดีกว่าเนาะนะฮะ ผู้ที่จะมาช่วยชาวสิงห์นะครับก็คือได้ไพ่ Mercury นะครับ Mercury ก็คือไพ่ ไพ่เกี่ยวกับดาวพุธนะครับเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสารการเจรจาเป็นนักพูดนักคุยนักเจรจานะครับอาจจะหมายถึงชาวลัคนา ราศีมิถุนก็ได้หรือลัคนาราศีกันก็ได้นะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนตัวท่านนะครับถ้ามีคนรู้จักเป็นชาวลัคนาราศีกันหรือราศี ราศีมิถุนราศีกันราศีมิถุนเนี่ยช่วยได้นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ เป็นชาวลัคนาราศี ตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะมาช่วย support ช่วยเติมเต็มช่วยสนับสนุนการทำงานหรือตัวท่านอาจจะได้ เอ่อเข้าร่วมงานกลุ่มกับกับ สองลัคนาราศีสามลัคนาราศีตรงนี้นะครับมีตุลนะครับมีมิถุนแล้วก็มีกันนะครับเนาะก็จะมีคนที่จะช่วยสนับสนุนเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินนั้นเออลืมพูดไปเลยนะฮะถ่ายงานเพลินขอพูดอีกนิดนึงนะครับเรื่องของการเงินนะครับเดือนนี้ ชาวสิงห์เนี่ยใช้เงินมากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีเรื่องของการสังสรรค์การกินเลี้ยงนะครับแต่ถ้าจะเป็นการเก็บเงินหรือว่าหารายได้พิเศษเนี่ยมันก็เหมือนกับงานอ่ะคือพยายาม เข้าไปติดต่อเข้าไปพูดคุยเข้าไปหารายได้จากคนที่เรามีความสนิทคุ้นเคยด้วยนะครับแล้วก็ ธุรกิจงานเสริมต่างๆอะไรที่เราไม่เคยทำลองดูนะคุณจะหาเงินหารายได้ได้ดีกว่าที่คิดนะครับ แต่เดือนนี้ รายได้อาจจะยังไม่เด่นมากนักนะไม่ไม่แย่นะครับจะได้เรื่องของเครือข่ายแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ มีเครือข่ายอ่าใครกำลังอยากจะเริ่มสร้างเครือข่ายอยากจะสร้างแวดวงในการติดต่อดีลธุรกิจหารายได้เสริมเอาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการงานการเงินของชาวสิงห์นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง madutarot ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ